สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ่าก็ อี พี ที่สองนะครับของ
ค่ะ
B ทู S Game On <laughs> อย่าจำจำได้ยังจำได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลยโอเคค่ะ
สำหรับ อี พี นี้จะเป็นการ battle
ค่ะ จากที่คราวที่แล้วเราเปิดไป
ใช่
ค่ะ
จากที่เราเลือกก็ของน้องใบบัวนะครับ ก็จะเป็น deck ของเมกาไคริว
เมกาไคริวอี เอ็กซ์ ค่ะ
น้องดูแล้วทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนของผมนะครับก็จะเล่นเป็นเมกายูกิเมโนโกะ อี เอ็กซ์ ก่อนจะเริ่มในวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ B ทู S Game On กันด้วย ใครที่ดูฝั่ง YouTube ก็อย่าลืมกด sub หรือว่าคุยกับพวกเราได้นะครับ ใครที่ดูฝั่ง Facebook ก็คุยกับเราได้
คอมเมนต์ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก่อนจะเริ่มในวันนี้ทายกันก่อนดีกว่า
ว่า
คิดว่าใครจะชนะ <laughs> ทาย
ระหว่างเมกาไคริวกับเมกายูกิเมโนโกะใช่ไหมคะ
ใช่ ทายจากตัวโปเกมอนนะ ไม่ใช่ทายจากคนนะ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดู battle กันเลยครับผม โอเค ก็เริ่มเลยนะครับ deck
ค่ะ
เอ่อเมกายูกิเมโนโกะ อี เอ็กซ์ เจอกับเมกาไคริว อี เอ็กซ์ ครับ มาเดี๋ยวทอยก่อนครับ ใครได้เริ่มก่อน อ่ะหัวก้อยดีครับ
ก้อยค่ะ
ก้อย โอเค เฮ้ย ได้เรื่องเลยครับ
ขอเริ่มหลังค่ะ
เอาเริ่มหลัง โอเค โอเคครับ อ่ะ เปิดเลย อีเวนทัล แล้วก็ยูกิวาราชิครับผม
ค่ะ อันนี้เปิดด้วยชาลิทัตสึค่ะ
ชาลิทัสสึโอเค พี่เริ่มก่อนนะครับ เข้า turn จั่ว ใช้โปรฟินมิตรภาพครับ
ค่ะ
อ่า หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ เอช พี ไม่เกิน เจ็ดสิบ สองใบนะครับ วางไว้ที่ bench ได้เลย
ค่ะ
โอเค ก็เป็นซูโบมี่กับยูกิวาราชิครับผม เลือดสามสิบกับเลือดหกสิบเนาะ เนี่ย อยากเริ่มหลังเหมือนกัน
จะได้ตีได้
<laughs> ใช่ เอาซูโบมี่ไปตี
ตีห้ามใช้ item
แล้วติดหมวกนิรภัยพังครับให้กับ
ค่ะ
อีเวนทัล อันนี้เขาบอกว่าเอ่อเมื่อโปเกมอนความมืดนะครับที่ติดหมวกนี้อยู่ในตำแหน่งต่อสู้นะครับได้รับ damage ที่มาจากท่าต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับให้วางตัวนับ damage บนตัวที่ตีสี่ตัวสะท้อนสี่สิบ
อืม
นั่นเอง แล้วที่ติดนี่ด้วยครับเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ได้รับ
ค่ะ
damage น้อยลง สามสิบ เออ นี่เล่นตลกอุปกรณ์มากเลยนะครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ
ค่ะอันนี้ก็ว่าจะเข้าเธอหนึ่งใบอะค่ะ
ครับผม
เสร็จแล้วขอใช้โปรฟิตมิตรภาพเหมือนกันค่ะ
โอเค
เลือกโปเกมอนพื้นฐาน น้องปลาไหลตัวเล็กค่ะ ชิบิชิราชิ
อ่า
ชิบิชิชิราชิ
ชิบะชิบิชิราชิ เออ
ค่ะ สองตัวเลยค่ะเผื่อก่อนก็
อ่า โอเคครับชิบิชิราชิ
ก็เป็น โปรฟิลมิตรภาพอีกหนึ่งใบค่ะ
อ่า โอเคครับ ก็คือหาโปเกมอน เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบพื้นฐานนะครับ สองตัววางที่ bench
มิมิโรค่ะ
มิมิโล เล่นน้องกระต่ายด้วย
ติดจี้ค่ะ
โอเคครับ
แมชชีนท่าต่อสู้
โอเคครับ โอ้โห
แล้วก็ ขอใช้ปณิธานของลิเลียค่ะเอาเข้ากล่อง
โอเค อ่าแล้วสับนะครับ
เรียบร้อย
แล้วก็
แล้วค่อยสับ
อ่า เอาการ์ดบนมือเข้ากองแล้วสับนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าการ์ดรางวัลมีหกใบ จั่วแปด
เลยค่ะ
สุดยอด เรียกว่าแต่ละ deck ก็ใส่ ส่วนใหญ่จะใส่สี่นะปณิธานของลีเลีย
แล้วขอใช้ ชาลิทัศสึค่ะความสามารถพิเศษก็คือ
อ่า
อ่า เลือกหกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ครับ
เลือก support
เลือก support ขึ้นมือนะ จากที่เปิด หก ใบ top deck นะครับ
แต่ว่าไม่มี support ค่ะ
ไม่มีโอเค
ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ตี Evolution เลยค่ะก็คือขอเลือกเป็นสองตัวนี้ค่ะ
โอเค โอเค มิมิโล แล้วก็
โอ้
ชิบิชิราชินะครับ
ค่ะ
คือพี่ยังไม่ทำอะไรเลยตอนเนี้ย
เป็นตรงนี้
โอเค
อ่ะมีนี่
อืม โอเค เมกามิมิล็อก โอเค เมื่อโจมตีนะครับ ก็จะจบ turn เลยนะครับ เข้า turn จั่วครับผม ลง stadium ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
เอ่อ ซากปลักอันตรายนะครับ อันนี้บอกว่าทุกครั้งที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ละฝ่ายใน turn ฝ่ายตัวเอง วางโปเกมอนพื้นฐานยกเว้นโปเกมอนความมืด
ค่ะ
นะครับ วางโปเกมอนพื้นฐานบน bench ปุ๊บ จะเจ็บ ยี่สิบ ทันที แล้วก็อีเวนทัลนะครับ หนีฟรีครับตัวนี้ แล้วก็เอาซูโบมี่ขึ้นไป แล้วก็มือมีเท่าไหร่ฮะ
แปดค่ะ
แปดใช่ไหมครับ นันจะโมเลยแล้วกัน
ที่ค่ะ
โอเค อ่ะ สับการ์ดบนมือครับ ไว้ใต้กองครับ จั่วตามการ์ดรางวัล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงเป็นมาชิมาชิระครับ
ค่ะ
หนึ่งตัว แล้วติดลูกโป่งครับ ให้มาชิมาชิระเลย แล้วเอาซูโบมี่ตีเลยครับ สิบ damage แล้วก็ใน turn ถัดไปนะครับ ของใบบัวห้ามใช้ item
ได้ค่ะ
โอเค ผ่านเลยครับ
ค่ะเข้า turn จนหนึ่งใบนะคะ
ได้เลย
วางตัวนี้
โอเค มินิริวมาแล้ว
แต่ว่าด้วยความที่ไม่ใช่ต้องวาง
ใช่ไม่ใช่ความมืด เจ็บ ยี่สิบเลย
เจ็บยี่สิบค่ะใช้ชาริทัสสึเลยค่ะ
โอเค หา support
ดูหกได้เป็นคำสั่งของบอสค่ะจากนั้นค่ะเดี๋ยวติดจี้หนึ่งใบให้กับตัวเมกามินิล็อกค่ะถอดจี้หนี
คำสั่งของบอส โอเคครับ
เพื่อเอาน้องคนนี้ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ค่ะ
อืม โอเคครับ
จากนั้นขอใช้คำสั่งของบอสค่ะ
นั่นไง
ตัวนี้ค่ะ
โอเคครับ ยูกิวาราชิ
ค่ะ
อุตส่าห์ใส่เครื่องรางเอาไว้
ได้แล้วก็โจมตีเลยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าโปเกมอนตัวนี้นะคะจากบน bench ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เนี่ยจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากตอนแรกเป็นหกสิบเป็นสองร้อยสามสิบ
อืม ใช่ สองร้อยสามสิบอ่ะลดไปสามสิบเข้าสองร้อยอยู่ดี
ค่ะ
พี่เอา
การนั่งวันหนึ่งใบ
ครับผมคือโบมี่ขึ้นไปครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้า turn จั่วเลยครับ อืม ลงคิจิคิจิสึครับผม โอเค เป็นความมืดนะ เพราะฉะนั้นไม่เจ็บนะครับ
ค่ะ
แล้วคิจิคิจิสึครับ ใช้เลยครับ จั่วสามพลิกวิกฤตนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วพี่ใช้ปณิธานของลีเลียนเลยแล้วกัน
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเอาทั้งมือครับ กลับเข้าไปสับ จั่วเป็นแปดใบนะครับ อืม โอเค เอ้ย เมกายูกิเมโนโกะ อี เอ็กซ์ ครับ สามารถเปลี่ยนจากยูกิวาราชิได้เลยนะ ตัวนี้เป็นเมกา <laughs> นับละ นับละ
หกไป
แล้วติดพลังงานครับ ลูมินัสเอเนจี
ค่ะ
แล้วซูโบมี่หนีฟรีครับ อ่า ขึ้นไป ท่าแรกครับ ระบายความแค้นเป็นท่าที่จะ damage ห้าสิบ คูณกับการ์ดบนมือของฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ
ตีเลยครับ หกใบก็คือ สามร้อย
สามร้อยเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบแล้ว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
แย่แล้ว
โอเคครับ เราผ่านเลย
จากค่าเธอหนึ่งใบค่ะ
โอเค
อืมเล่นยากแล้วนะเนี่ย ทำยังไงดีนะ เนสบอลค่ะ
โอเค ใช้ Nest Ball นะครับ
ค่ะมักเกี่ยวมา
มักเกี่ยว กับดักกระโดดใส่หนึ่งพลังงานไฟฟ้า ตีสามสิบ เทิร์นถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะหนีไม่ได้ อ๋อ พี่จะหนีไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ และ turn ถัดไปของฝ่ายเรา damage จากท่าต่อสู้ที่โปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้ได้รับจะบวกอีกร้อยหนึ่ง คือตีซ้ำ โอเค ล็อกไว้ก่อนแล้วตีซ้ำบวกอีกหนึ่งร้อย
ใช่แต่ว่าขาดเยอะมากเลย <laughs> เออขอโวตัวนี้เป็นฮาคุริวก่อนค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษก็คือเขาบอกว่าถ้าใช้ได้ใน turn หนึ่งครั้งเลือกการ์ดสายฟ้าจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดให้โปเกมอนบน
ได้
bench ก็คือมีหนึ่งใบ
ใช่
ติดให้น้องคนนี้ก่อน
อ่าติดให้ฮาคุริวเนาะ
เสร็จแล้ว ก็ใช้ความสามารถของฮาคุริวต่อค่ะที่เขาบอกว่าถ้ามีพลังงานติดอยู่เนี่ยใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราก็คือหาอ่าโปเกมอนวิวัฒนาการหนึ่งใบ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าอ๋อ combo ต่อกัน เร่งพลังงาน มีพลังงานแล้วหาต่อได้ โอเคครับ
อ๋อตัวนี้ค่ะเมกาไคริวขึ้นมือมาก่อนแต่ว่ายัง
ไอริว ใช่ แหม เปิดมาเองวะนะ
<laughs> วิวัฒนาการไม่ได้อันนี้ค่ะ
ใช่ เพิ่งจะโวไปนะนานนี้
ใช่ ค่ะ ขอขอจี้หนีตัวน้องคนนี้ก่อนค่ะเพื่อเอาชาริทัตสึขึ้นไป
ได้เลย
และใช้ความสามารถของชาริทัตสึต่อค่ะ ไม่ได้ค่ะ
สี่สิบ
<laughs> ไม่ได้เลยทีนี้อาจจะต้องขอผ่านก่อนค่ะ
โอเคครับ ผ่านก่อน เข้า turn จั่วครับผม อยากจะโยน damage มากเลย ทีนี้เหลือ สามสิบ เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ทำยังไงดีล่ะ มือมีเท่าไหร่ฮะ
หกใบเหมือนเดิมค่ะ
หกใบ ขอใช้เป็นเปปเปอร์แล้วกันครับผม
ค่ะ
เปปเปอร์ครับ หา item และ item ติดโปเกมอนเนาะ item เป็น Nest Ball นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ item ติดโปเกมอนเป็นเครื่องรางแห่งความกล้า
ค่ะ
นะครับ แล้วพี่ขอใช้ต่อเลยครับ Nest Ball ใช้เลย อันนี้ขึ้นขึ้นมือนะครับ
ค่ะ
Nest Ball หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบมาวางที่ bench ครับ หาเกโนเซกครับผม
ค่ะ
โอเค โอเคครับ แล้วเกโนเซกครับ ติด item ที่หามาก็คือเครื่องรางแห่งความกล้า โอเค
ค่ะ
ไม่ให้ใช้ S-Spec แล้วนะครับ เกโนเซกมีความสามารถนะครับ ถ้าติด item ติดโปเกมอน อีกฝ่ายจะใช้ S-Spec ไม่ได้ โอเค แล้วเมกายูกิเมโนโกะครับ ตีเลย damage ทั้งหมด มือมีห้าใช่ไหมครับ
หกค่ะ
หก โอเคครับ สามร้อย
หมดสภาพค่ะ
โอเค
อืม
เข้าไป
แล้วก็ขอ
หนึ่งรางวัลอืม
นี้กันค่ะ
โอเค
ขึ้นมาเลย
ได้
ก็จั่วเข้า turn หนึ่งใบค่ะ
โอเคครับ
ทีนี้ขอวาง stadium ก่อนค่ะ
โปเกมอนบน bench ของทั้งสองฝ่ายทุกตัวนะครับ จะไม่ถูกวางตัวนับ damage ด้วยเอฟเฟกต์ของท่าต่อสู้ และความสามารถของฝ่ายตรงข้าม
ลิงก็จะโยนไม่ได้แล้ว
โอเค ปลอดภัยแล้ว
ตัวนี้รอดแล้วค่ะ ทีนี้ขอใช้อ่าความสามารถพิเศษค่ะก็
<laughs> โอเคโอเค
ขอเป็นน้องปลาไหลไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวค่ะ
โอเคครับ
ขึ้นมือแต่ว่าทีนี้โอตัวนี้เลย
โอเคครับ
ค่ะ ตัวที่หนึ่งขอใช้ความสามารถพิเศษตัวแรกก่อน
โอเค
ติดจี้สายฟ้าแต่ว่าติดให้เมกามินิล็อบค่ะ
โอเคครับ
ทีนี้ขอโหวตน้องคนนี้เป็นเมกาไคริวค่ะ
ได้เลย อ่า อันนี้ตัดเลยไหมครับ
แล้วก็ ยังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขอใช้
ยังไม่ตัดเนอะ โอเค
support อาคามัสึค่ะ เลือกจี้สีต่างกันสองใบ
ครับผม
แล้วก็ใบหนึ่งติดที่โปเกมอน แล้วก็ใบหนึ่งนำขึ้นมือ
โอเคครับ
ตัวที่จะติดที่โปเกมอนก็คือตัวสายฟ้าตัวนี้ แล้วก็นำขึ้นมือ แล้วก็ติดที่ตัวนี้เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ
โจมตีเลยค่ะ ท่าล่างดราก้อนไกลถอดจี้สองจี้ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
ดราก้อนกราย อ่า
แล้วก็จะโจมตีสาม
โอเคครับ
ค่ะ ก็จะได้การ์ดรางวัลทั้งหมดสามใบโอเคค่ะ
สามใบ อือหือ
สามใบ
โอ้โห พี่ปวดหัวเลย
<laughs> รอดไม่นาน
เอาไงดี เอาอีเวนทัลแล้วกันครับ ขึ้นไป โอ้โห หนักเลยครับ เขาเดินจั่วครับ แล้วพี่ไม่สามารถโยนตัวนับ damage ได้ด้วย งั้นก่อนอื่นครับ
ค่ะ
พี่ติดพลังงานนี้ก่อนครับ Luminous Energy ก็จะแทนทุกสีนะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วใช้นันจโมะเลยครับผม <laughs> สองใบ
ค่ะ
โอเค
กับ
แล้วใช้ความสามารถคิจิคิจิสึครับ เมื่อเมื่อกี้โดนน็อกมานะครับก็จั่วสามครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม โอเค อันนี้ลงไป อื้อหือ เสียดายมาก อ่ะ ห้างในเมืองครับ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ได้ค่ะอ้าดีนะยังไม่มีตัวติด
ใช่ แต่เขายังรอด
ค่ะ
เขายังรอดอยู่ เขายังรอดอยู่ มี Counter Catcher ครับ
ว้า
มาเลย
ว โดนแล้วแล้วค่ะ
อืม
Counter Catcher
แต่เสียดายมาก
ค่ะ
เสียดายมาก คือ damage มันยี่สิบ
อ้าวอ๋อ
ใช่ มันขาดอีกสิบใช่ไหม
ใช่
อ่ะ พี่ขอใช้ห้างในเมืองก่อนครับหา
ได้
item ติดโปเกมอน เป็น machine ท่าต่อสู้ Devolution ครับ
เปล่า
<laughs> อันนี้หาขึ้นมือก่อนครับ พี่ทำได้เท่านี้ครับ อ่ะ ตีเลยครับ ยี่สิบ
ยี่สิบก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบ
โอเค ยังยัง
เหลืออีกสิบ
ยังรอด แต่ไม่ให้หนีนะ
ค่ะห้ามหนี
โอเคแล้วผ่านเลยครับ
ค่ะไปบอกเข้าเธอตัวหนึ่งใบ
ครับผม
แล้วก็ขอใช้ความสามารถพิเศษของความสามารถของน้องปลาไหลค่ะ
อืม โอเค โอ้โห
ตัวนี้
แล้วเขาอยู่ข้างหลังพอดี
ใช่มาอยู่ที่เบนพอดีก็คือตัวที่หนึ่งติดจี้สายฟ้าหนึ่งใบ
ครับผม
แล้วก็ตัวที่สองติดจี้ใบที่สองค่ะ
อืม เขาจะตีทุก turn เอานะเนี่ย
ความสามารถพิเศษของเมกาไคริวค่ะ สลับโปเกมอนบน bench กับตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายเรานะคะ
ใช่
โอเค ก็ขอใช้ความสามารถสลับค่ะ
คือ อ่า โอเคครับ ได้
สลับน้องคนนี้ขึ้นไป
คือตีไว้ห้ามหนี แต่เขาใช้ความสามารถไคริวครับ สั่งแบบมันสลับได้นะ เออ
โจมตีเลยค่ะ
โอ้โห
สามร้อยสามสิบถอดสองจี้เหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะสะท้อน สี่สิบ ครับ
สะท้อนสี่สิบก็จะเป็นหกสิบนะคะ
โอเคครับ ยูกิวาราชินะครับ แล้วก็เข้า turn จั่วครับ อือหือไอ้เปรหามยามราตรีครับผม
ค่ะอ่ามาแล้ว
เอาโปเกมอน
เดี๋ยวนะนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
ตัวสี่เองอ่ะ อ่ะ เอาเมกายูกิเมโนโกะครับ แล้ววิวัฒนาการเลย
เดี๋ยวสิ
แต่ว่าแต่ว่า
ค่ะ
เขาจะต้องติดหนึ่งพลังงานไง
อ๋อใช่นี่ไหมคะอ๋อก็
อืม เพราะฉะนั้นพี่มีความจำเป็นต้องใช้อันนี้
ได้ค่ะ
อาลีทั้งมือเลย ขอให้ลูมินัสขึ้น
ลูมินัส
โอเค เก็บการ์ดรางวัลไปแล้วได้จั่วแค่หกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับโอเค
ค่ะ มาเลยค่ะ
ติดลูมินัสครับผม
โอ้จะขอดูมือก่อนค่ะ
แต่มือสี่เองอ่ะ
สี่ใบ
เออ
สองร้อยหกสิบยังรอดอยู่ค่ะ
เออ อ่า อ่า ตานี้ ตานี้ยังไม่ได้ใช้นะครับขอใช้เลย
ค่ะ
Counter Catcher หนึ่ง สอง สาม
มาแล้วเหรอคะแย่แล้ว
ยังไม่มาครับ ใช้ท่าแรก สองร้อยครับผม
สองร้อยค่ะ
โอเค
จวนหนึ่งใบค่ะ
ครับผม อ่า
ทีนี้จะทำยังไงนะโอเคติดลูกโป่งค่ะแล้วก็อืมขอรีทีค่ะหนีหนีลงมาก่อนเลย
ปึ๊บปึ๊บ โอเค หนีฟรีนะครับ พอติดลูกโป่ง
ใช่ ก็ใช้ความสามารถของ
โอเค
น้องคนนี้ติดสองจี้เหมือนเดิมค่ะ
อ่า อ่า ครับผม พี่รู้ชะตากรรมแล้วแหละ
โอเคเสร็จแล้วก็ใช้ความสามารถของน้องไคริวขึ้นมาค่ะ
โอเค ขึ้นมาได้เลย
ขึ้นมาเลยค่ะ
อือหือ
ชื่อก็
สามร้อยสามสิบ
ท่าเดิมเลยค่ะถอดสองจี้แล้วก็โจมตีสามร้อยสามสิบค่ะ
อ่าสามร้อยสามสิบ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
เก่งมาก
เด็กแบบว่าสุดยอดมาก
สุดยอด เออ เออเออเออ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะเล่นอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะตั้งใจจะเล่นเพราะว่าน้องน่ารักมากยิ่งที่เป็น
อ่า
เอส เอ อาร์ ก็คือแบบสีรุ้งเลย
ใช่ป่ะเออ
ใช่
เออ จริงๆแล้ว deck ของใบบัว เดี๋ยวเรามีแจก deck list อยู่แล้ว deck ของใบบัวเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาจะมีเมกาชิบิรูดอน อี เอ็กซ์ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนั้นเขาก็จะตีแล้วทิ้งจี้เหมือนกัน ทิ้งสองแล้วติดชา
ใช่ติดช้าก็จะแบบว่า
เออ
ทำอะไรไม่ได้หนีไม่ได้โจมตีไม่ได้
ใช่ ทำอะไรไม่ได้เลยเนื้อหนึ่ง turn นะครับอืม
ค่ะ
สุดยอด เก่งมากครับ ก็ ใบบัวชนะไป
ค่ะ
คิดว่าน่าจะตรงกับที่หลายคนทายไว้ <laughs> โอเค ไปช่วงท้ายครับผม
โอเคค่ะ
เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับ battle
ค่ะ
ทายถูกกันหรือเปล่า <laughs> น่าจะมีคนทายถูกเยอะ <laughs> นะครับ ก็เมกาไคริว เก่งมาก
ค่ะ ใช่ค่ะน้องน่ารักด้วยแล้วก็เก่งด้วย
อันนี้เน้นที่น่ารัก
ใช่เน้นที่น่ารักอย่างเดียวเลยค่ะ
แต่จริงๆต้องบอกว่าเขาตีแรงมากนะครับสามร้อยสามสิบ
ใช่ค่ะ
โดยที่ยังยังไม่บวกจากอะไรเลยนะ
ใช่
สามร้อยสามสิบ เนี่ย เค โอ ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ
จริงค่ะแล้วคือถ้าบวกอ่าเข็มขัดแม็กซิมัสไป
ยังยังจะใส่อีกเหรอ
บวกอีกห้าสิบก็จะโจมตีสามร้อยแปดสิบได้เลย
เรียกว่า one hit
ใช่
one hit mega ยังได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
เออ แล้วตอนแรกอ่ะพี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีเรื่องตีแล้วทิ้งพลังงานอะไรแบบเนี้ยแล้ว
จะเป็นปัญหาไหมในการติดจี้แต่ว่าไม่มี
เห็น เห็นแล้วนะว่าไม่มีปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามีชิบิชิระสึเร่งให้ได้นะครับแล้วก็มันทิ้งทีละสองใบ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ แล้วก็ช่วงต้นเนี่ยก็ใช้อาคามัสึ
ในการติดจี้ใช่ค่ะ
ได้ด้วย เออ คือ มันเหมือนจะยากเนอะใช้พลังงานน้ำไฟฟ้าตีแล้วต้องทิ้ง แต่พอมาเอ่อใบบัวลองเล่นดูปุ๊บเห็นชัดเลยว่ามันมีทุกอย่างที่ทำให้ combo มันลื่นไหล
ใช่ค่ะ
อืม มากๆเลยนะครับ แล้วเรื่องของการหาโปเกมอนขึ้นมือก็ไม่ยากด้วย หาคูริวหาได้
ค่ะ ใช่
เออ สิ่งที่ไม่มีอย่างเดียวของ deck ไคริวที่รู้สึกก็คือเรื่องของการจั่ว
โอ้จะไม่ค่อยได้จั่วเท่าไหร่
เออ นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องพึ่งปณิธานของเยเลียซะเยอะ
ใช่
นะ แต่อย่างอื่นคือโอเคหมดเลย
ค่ะ
อ่า นะครับ ส่วนเมกายูกิเมโนโกะนะครับ ก็จะเห็นว่า จังหวะเซอร์ไพรส์เนี่ย damage เขาสูงมากเหมือนกัน
มากๆเลยค่ะ
ใช่ นะครับ ถ้าหากว่าเป็นฮิตแรกที่นันจาโมะมาแล้วมือเต็มๆก็คือ สามร้อย
ค่ะใช่
อ่า แล้วติดแค่หนึ่งพลังงาน อ่า
ง่ายมากแล้วก็โวอีโวได้ง่ายด้วย
รอบเดียวเลย
ใช่
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นมัน damage แรกสุดตีครั้งแรกสุดเนี่ย ถือว่าแรงมาก ไวมาก
ไวมาก
อ่า นะครับ แต่วิธีเล่นจริงๆแล้วถ้า ถ้าหากว่าเล่นกันเต็มๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสออกก็จะมีเรื่องของการโยนตัวนับ damage นะครับ สร้าง damage เล็กๆน้อยๆเอาไว้
ค่ะ
อ่า แล้วตีปิดได้นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งตัวที่สวย แล้วก็เก่งด้วย
ใช่ตีแรงน่าสนใจ
ตีแรง ใช่แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมีการแข่งไม่ว่าจะเป็นของโปเกมอนยิมหรือว่าฤดูการแข่งขันให้เก็บคะแนน
ค่ะ ใช่
เออ ใบบัวแข่งอยู่ไหม
เอ่อมีแข่งค่ะใบบัวก็มีแข่งอัลต้าบอลกับเกรซบอลในช่วงนี้
เรียกว่าไปตลอด
ใช่ค่ะไปตลอดใครเจอก็ทักทายได้นะคะ
เออ ใช่ใช่ทักทายให้กำลังใจกันได้นะ
ได้ค่ะ
อ่า นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องใบบัวมากเลยนะ มาเป็น มาเป็นแบบแขกรับเชิญให้กับรายการของเรานะครับ หวังว่าอยู่กันไปนานๆเออ
ค่ะ
นะครับ ก็จะฝากอันนี้ด้วยครับ บีทู
ค่ะ
เอส Club นะครับก็คือข้อมูลข่าวสารของโปเกมอนหรือว่าการ์ดเกมที่อยู่ใน
ค่ะ
บี ทู เอส อ่านะครับแล้วมี Open Chat ด้วย
อ่าใช่ค่ะไว้ดูแบบการแข่งขันของ
อ่า
PlayLab
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น community สำหรับพูดคุยเกี่ยวกับโปเกมอน
ใช่
Trading Card Game นะครับ หรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นที่ PlayLab อะไรแบบนี้
ใช่ จะว่าไปไปบอกก็เริ่มจาก PlayLab นี่เลยค่ะ
เฮ้ยสุดยอด
เข้าวงการจากตอนนั้นเป็น Tactic Deck ค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นการชวนผู้เล่นหน้าใหม่ก็คือหน้าใหม่มากๆตอนนั้นรู้สึกว่าจะสะสมสแตมป์ที่ไปเล่นตาม
อืม
PlayLab แล้วก็จะ
อ่าอ่าอ่า
แลก promo นันจาโมได้
สุดยอด
ไปเริ่มจากตรงนั้นนะคะ
อยาก อยากให้มีอันนั้นกลับมาอีก
ใช่อยากให้มีอันนั้นกลับมาอีกคิดว่าผู้เล่นที่เป็นหน้าใหม่ๆเนี่ยน่าจะเข้ากันมาเยอะมาก
อ่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับเอ่อตอนนั้นเลือกอะไรของ
ค่ะ
Tactic Deck ครับ
เซอร์ไนท์ค่ะ
เซอร์ไนท์นะเลือก
ด้วยความที่
เลือกสวยเลย
ใช่ค่ะแบบว่าวิธีอ่าตัวการ์ดที่เป็นโบเล่นจะเลือกแบบน่ารักสีสวยก็คือเซอร์ไนท์ก็คือสีม่วงสีชมพูคือมันแบบใช่เลยน่ารักมาก
อืม อ่า โอเคโอเค
แล้วมันก็ดันเก่ง <laughs> ใช่
เออตัวตัวที่เลือกมาจากน่ารักแต่เก่งทุกตัวเลยนะเซอร์ไนท์ไคริว
ใช่แต่ <laughs>
เหมือนกันเมกาดรีม อี เอ็กซ์ ที่ออกช่วงนี้นะครับเขาก็เป็นการรวมนะอาจจะไม่ได้จัดมาเหมือน
ใช่
Tactic Deck แบบพร้อมเล่น แต่ว่าเขารวมทุกอย่าง
มีวิวิใช่
เออรวมทุกอย่าง
ตัวที่ใช้งาน
ถูกต้องอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็มาเล่นโปเกมอน Trading Card Game กันนะครับอ่าวันนี้ก็ battle จบลงไปใบบัวชนะครับผม
เย้
เออ นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับ B ทู เอส Game On นะครับ คราวหน้าก็วันนี้จากไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ